กระผม
ครับผม
พลตำรวจตรี
พลตำรวจตรี
จูรี
จูรี
อดีตสิริ
ดิเสลิ
วันนี้
วันนี้
ผมจะมาเต้นรำ
ผมจะมาเต้นรำ
มาดูนะ
มาดูนะ
จะบากกันละโว
มากันละโว
ละโว เออทีเซอร์ เออดีเน่ดีเน่ดีเน่กะเออ วันเล็กอะ มาดีเน่
没没
วันเล็กเนี่ย อืม เอ๊ะ กว่าไปแม่เนี่ย มาหุ่นจูจู มาก็จากอ่ะ เออเออดีเน่กะ มาแค่แค่ เออดีเน่กะ ก็ดูดู เออ
没
เออเน่กะ เนี่ย อืม เนี่ยดูดู เออ เนี่ยดูดู กว่าเล่นมาแล้วกว่าเล็กอ่ะ ดีดีดี ดี กว่าเล่นเนี่ย เออชู เออดีเน่กะ
มาเลยช่วย มาเลยช่วย
โดโด
มาเลยมาเลยช่วย。